อ่าสวัสดีครับนักเรียนอ่าสำหรับวันนี้ครูก็ อ่าจะมาให้ความรู้เนาะเกี่ยวกับอ่า วี เอ อาร์ ซึ่งเราก็ได้ยินการคุ้นหูครับ นะโดยเฉพาะพวกนักฟุตบอลนักฟุตซอล ก็จะได้ยินชื่อนี้คำว่า วี เอ อาร์ วี เอ อาร์ หลายคนก็ได้ยินแค่ว่า วี เอ อาร์ แต่ถามว่า วี เอ อาร์ คืออะไร หลายคนก็อาจจะตอบไม่ได้ครับ ไม่รู้สิแต่มันเป็นอุปกรณ์ อย่างใดอย่างหนึ่งละ ที่มัน ช่วยสำหรับ การตัดสินฟุตบอลหลายคนก็จะ มีความรู้ความเข้าใจ กันประมาณนี้ว่า วี เอ อาร์ นะทีนี้ วี เอ อาร์ นั่นคืออะไรทีนี้ครูก็จะมา พูดให้ฟังแต่ละตัวนะ V แรกก็คือวิดีโอครับคำว่าวิดีโอก็คือวิดีโอเหมือนกับที่เราถ่ายเนี่ยนะครับถ่ายเป็นวิดีโอ ส่วนตัวที่สองคือ A ครับ A นี่คือ ภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า assistant ครับ ก็อาจจะสำเนียงมันก็คงไม่เหมือนกับครูภาษาอังกฤษเนาะ ซึ่งมันหมายความว่าผู้ช่วย และก็ตัวสุดท้ายคำว่า R ก็คือ referee หรือว่าผู้ตัดสิน ทีนี้ พอเรานำเข้ามาผสมกันนะ คำว่า วี อาร์ ก็คือ เป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินฟุตบอล อุปกรณ์ช่วยนั่นเองครับ นะก็คือ เขาบอกว่า ทาง International Football นะ Association Board หรือ ไอ เอฟ เอ บี หรือคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาตินะนำ วี อาร์ มาใช้ครับ มาใช้เป็นผู้ช่วยในการ ช่วยตัดสินฟุตบอลเพื่อที่จะให้เป็นอะไรครับ การตัดสินนั้นบริสุทธิ์ยุติธรรมมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าสมมติว่า บางจังหวะ ผู้ตัดสินอย่าลืมครับ ในการวิ่ง วิ่งบางครั้งเนี่ย อาจจะวิ่งตามหลังนักฟุตบอลแต่เหตุการณ์มันเกิดด้านหน้านักฟุตบอลยกตัวอย่างเช่นแฮนด์บอลมือไปแตะลูกฟุตบอลด้านหน้าผู้ตัดสินอยู่ข้างหลังบางทีเขาก็มองไม่เห็นว่าเออมันโดนแขนไหมหรือไม่โดน แต่ถ้ามี วี อาร์ เข้ามาช่วย มันสามารถที่จะเอามุมกล้องฝั่งโน้นฝั่งนี้ มาไล่เรียงดูแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อมันโดนหรือไม่โดน เพราะบางคนบอกเออมันไม่จำเป็นเลย วี อาร์ ไลน์แมนอยู่ด้านข้างหรือว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นคืออยู่ด้านข้างเขาก็มองเห็นใช่ครับแต่บางครั้งมันไม่สามารถที่จะ มองเห็นได้ชัดขนาดนั้น หรือบางจังหวะโดยเฉพาะอยู่ในกรอบโทษ นะ บางจังหวะที่อยู่ในกรอบโทษหรือว่า ในกรอบประตูเนี่ย อย่าลืมครับศูนย์หน้าหลายๆคนบางคนก็พุ่งล้มครับล้มใส่หลังเท้าของฝ่ายรับเพื่อที่จะเอาจุดโทษ แต่ถ้าเรามี วี เอ อาร์ เข้ามาช่วยเนี่ย บางที พอเรามาดูปั๊บเช็ค วี เอ อาร์ กับห้อง วี เอ อาร์ มาเช็คดูปั๊บอ๋อมันพุ่งล้มซึ่งมันไม่ได้ทำผิดเลยหรือบางทีเข้ามาเสียบสกัดปั๊บ คนที่เสียบโดนลูกฟุตบอลแล้ว หลังจากนั้นฝ่ายลุกนี่ขาอาจจะไปโดนกับคนที่เข้ามาสกัดล้มเอง แบบนั้นเขาก็จะไม่ให้ลูกจุดโทษ วี เอ อาร์ ก็จะช่วยว่าอ๋อจังหวะนี้ฝ่ายรับเขาเข้ามาเตะลูกบอลออกไปแล้วฝ่ายลุกถึงเข้ามาแล้วก็ล้ม อ่ามันก็จะสามารถตัดสินได้แต่สมมุติว่าไม่มี วี เอ อาร์ ช่วยมีผู้ตัดสินอย่างเดียวบางทีผู้ตัดสินบางคนอาจจะ คิดเอง เพราะว่าเขาบอกว่าใช้ดุลพินิจ เอาปี๊ดเป็นจุดโทษก็เลยทำบางทีก็ทำให้ผู้เล่นฝ่ายรับเสียผลประโยชน์ครับ ฉะนั้นพอมี วี เอ อาร์ เข้ามาช่วยเนี่ย เขาก็จะมา อ่า รีเพลย์ดูทีหลังอ๋อจังหวะนี้ฝ่ายรับเขาเข้ามาเตะบอลออกไปแล้วฝ่ายรุกถึงไปล้มอ๋อไม่เป็นจุดโทษผู้ตัดสินก็จะผายมือไปว่าเออไม่ไม่เป็นจุดโทษ เล่นต่ออะไรประมาณนั้นนี่คือข้อดีของ วี เอ อาร์ แต่ถามว่า วี เอ อาร์ นั้นมันมีข้อดี อ่า อย่างเดียวใช่ไหมครับคุณครูบางคนอาจจะมีคำถามแบบนี้ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ว่า มีข้อดีอย่างเดียวหรอกครับ วี เอ อาร์ มันก็มีทั้ง ข้อดีแล้วก็ข้อเสียข้อเสียก็คือบางที ล้ำหน้านิดเดียวโดนปลายแขนเสื้อนิดเดียวก็ล้ำหน้า แทนที่จะได้ประตูมันก็ไม่ได้ประตูเขาถึงบอกว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ในการพิจารณารวมๆของทางสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือว่า ไอ เอฟ เอ บี นี่คือ เขาเล็งเห็นแล้วว่า เมื่อเราเอาวิดีโอช่วยตัดสินมามาใช้เนี่ย มันมีประโยชน์มากกว่ามีโทษหรือว่ามันมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย คือเห็นอะไรก็เห็นแบบ ตัดสินได้ชัดเจน ล้ำหน้าคือล้ำหน้าฟาวคือฟาวมันไม่สามารถที่จะให้นักฟุตบอลนั้น แกล้งหรือว่าเล่นตุกติกตบตาเอาจุดโทษเอาเตะกินเปล่าอะไรแบบนี้ นะแต่ว่าข้อดีข้อหนึ่งก็คือสำหรับ วี เอ อาร์ ในในปัจจุบันนี้ บางจังหวะเราไม่จำเป็นต้องวิ่งออกมา วิ่งออกมาถามไลน์ว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินไลน์แมนครับลูกนี้เป็นยังไงครับล้ำหน้าหรือเปล่าครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งออกมาถามครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยสมัยคุณยังตัดสินใหม่ๆเนี่ย ถ้าลูกนี้ตัดสินไม่ได้ว่าเหตุการณ์ลูกนี้มันเกิดเป็นจุดโทษหรือไม่จุดโทษมันอยู่ในกรอบไหมหรือนอกกรอบ เป็นผู้ตัดสินกลางสนามก็จะวิ่งออกมาหาผู้ช่วยผู้ตัดสินว่าไลน์แมนอ่าถ้าเขาเป็นพี่ก็นะครับ ลูกเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับมันอยู่ จุดโทษหรือนอกคุยกับไลน์แมนถ้าไลน์แมนบอกว่าผมเห็นด้านข้างครับผมเห็นชัดเจนครับ อยู่ด้านนอกครับโอเคเราก็จะชี้ด้านนอกแต่สำหรับทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องวิ่งออกมาถามถ้าลูกไหนที่เรา สงสัย ไม่ชัดเจน นอกจาก วี เอ อาร์ ในห้อง วี เอ อาร์ ช่วยแล้ว เรายังสามารถคุยคุย หูฟังเราคุยเราพูดเราถามในห้องแต่ไลน์แมนก็คุยกับเราได้ว่าอ๋อลูกนี้ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องดู วี เอ อาร์ ก็ได้ครับเพราะว่าลูกนี้มัน อยู่ข้างนอกชัดเจนครับเราก็ไม่ต้องเราก็ไม่ต้องวิ่งมามาหาครับมันก็จะไม่เสียเวลา ยกเว้นครับ วี เอ อาร์ นี่คือ ยกเว้นข้อเดียวคือ ห้องส่งส่งมาแล้วไลน์ก็ไม่มั่นใจ ไลน์ก็อาจจะยกว่าคุณเป็นผู้ตัดสิน ใหญ่แล้วในสนามคุณมาดูเองถึงจะมี ผู้ตัดสินกลางสนามก็จะชูมือขึ้นมาทำเสร็จแล้วมือมาปี๊ดแล้วก็ ทำ กรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็วิ่งไป นะวิ่งไปขอดู ขอดู วี อาร์ คือไปดู วี โอ ข้างสนาม คือดูด้วยตนเองไม่เชื่อผู้ช่วยที่อยู่ในห้อง control ไม่เชื่อ ไลน์ เชื่อตัวเราเองเราจะตัดสินว่าอย่างไรเราก็มาดูด้านข้างเปิดวิดีโอขึ้นมาดูตัดสิน เราก็จะเดินมาหลังจากที่เราดูเสร็จร้อย เราก็จะเดินมาในสนามแล้วเราก็เป่านกหวีดปี๊ดแล้วก็ อ่าไม่ได้เป่านกหวีดปุ๊บปิดครับมาแล้วก็ เอามือทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนครับ จุดโทษหรือไม่จุดโทษถ้าจุดโทษก็จะชี้เลยปี๊ดเป่านกหวีดว่าจุดโทษถ้าไม่จุดโทษเราก็จะผายมือ อ่าเพราะเราได้ดู วิดีโอช่วยแล้วนี่คือข้อดีข้อเสียครับ นะข้อดีก็คือตัดสินให้มันยุติธรรมมากขึ้นครับส่วนข้อเสียก็ อาจจะมี นิดหน่อยก็คือบางทีแขนเสื้อล้ำนิดนึงปลายเท้าล้ำนิดนึงนั่นคือข้อเสียของของฝั่งที่เสียผลประโยชน์ครับนั่นนั่นคือประโยชน์ของ วี เอ อาร์ หรือ ที่เราพูดกันว่า วี เอ อาร์ วี เอ อาร์ วิดีโอช่วยตัดสิน นะจริงๆก็คือแปลได้อย่างนี้แหละครับตัว V ก็คือวิดีโอ ตัว A ก็คือ อ่า S N ก็คือหมายความว่าผู้ช่วยส่วน referee ก็คือผู้ตัดสินรวมกันก็คือ วี เอ อาร์ ก็หมายความว่าแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า วิดีโอช่วยตัดสินครับก็สำหรับวิชา พละศึกษาในวันนี้ก็วุฒิก็ขอจบการบรรยายหรือว่าการให้ความรู้ เกี่ยวกับ วี เอ อาร์ สั้นๆเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ